นำแม่เพ่งไปครับเล่าพามาเบิ่งปลาข้าวโพด
ย่างไปทั้งหมด
กับเก็บผักบุ้งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เปิด
ย่างขามไปทั้งคุณจ้ะ
ย่างขามพร้อมพุ่นบ่
ขามขา
อืมครับเบิ่งฝักมันครับ อยู่ในป่าผักบุ้งพี่น้องเบิ่ง กำลังขึ้นฝักขึ้นหมอยพี่น้อง โอ้พี่น้อง เบิ่งหูอีปูพี่น้องโอ้ พี่ตัวใหญ่เลยเนาะตัวนี้เนาะ หูอีปูก็มีพี่น้อง เราเก็บผัก บุ้งให้ผมอยู่พี่น้องคุณครับ ตัดเอามาเนี่ย มาส่งสมควรเนี่ยมันนั่นอยู่ เออ นะครับ ให้ยังอ่อนพี่พี่น้อง แต่ว่าต้องไปไปน้ำลาวล่ะผมว่า โค้งครับพี่ โค้งครับพี่เอ้า จะสิเห็นลาว ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เก็บผักบุ้งพี่น้อง มึงถ่ายระยะไกลๆพี่น้อง เบิ่งเล่าเฮ็ดได้เบิ่ง ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เก็บผักบุ้งที่ป่าข้าวโพดครับมันเกิดเอง
โยข้าวโพดกำลังงามกว่า
เห็นอยู่งามหลายแม่
บางหันบางหันว่าที่ไม่ได้กินมันแรงไหล
เออเฮ็ดจังไดมันยังขึ้นมานี่หดน้ำมันบ่
หดชาหดน้ำไว้รอฝนเนาะ
เด้อ เออ
นั่นน่ะหมักแตงอ่ะปลูกแล้วน่ะรุ่นนั้น
แตงยังนี่
แตง แตงกัว
แตงกวาอ๋อเอาซ้ำนี่มันเถอะ
ปลูกซ้ำนั้นพอได้กินกับหัวพุ่น
พอได้กินเนาะ พอได้กินกับลาบกับก้อย
กับหัวส่วนพุ่นน้อยนึง
อืม นะครับแม่แล้วเก็บผัก ผักบุ้งพี่น้อง มันงามหลายพี่น้องครับไปเก็บก็ ลกถิ่มไปซื้อพี่น้อง งามไปดีได้พี่น้อง โอ้ผักบุ้ง ผมก็จะเฮ็ด ผักบุ้งแล้วครับพี่น้อง สู้พี่น้องกินสู้พี่น้องเบิ้งครับ กินผักบุ้งเบิ้งครับมุมบรรยากาศตรงนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ้งครับเมื่อนะผักบุ้งครับเราเจ็บอ๋อ
ข้าวโพดแรง
ข้าวโพดแรงครับนี่หนาแรงได้พี่น้องเดือนพฤษภาครับยังเขียวองตรงอยู่พี่น้องเบิ้ง ผมถ่ายมุมสูงครับ
ข้าวโพดแรง
ใส่โดนถ่าย ย่างง่ายเลยพี่น้องครับ มุมสูงครับเบิ้งครับ บินโดรนครับพี่น้องโดรนขึ้นเทิงฟ้ากันพี่น้อง
เนี่ยปลูกมันปลูกยากข้าวโพดก็ได้รักษายาก
ใส่โดรนเลยพี่น้องเอ้ยเห็นนะ มุมสูงพี่น้องมุมนี้ ขึ้นให้พี่น้องเบิ้งครับ ระยะ สองสามเมตรพี่น้อง อุ้ยบรรยากาศดีไรพี่น้อง มาพอละ
เขาบอก
ครับบอยจ้างพ่อไหม
อ๋อ
ผมบอกให้โดนเศร้าไปซื้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งภาพสวยๆเก็บ ผัก อันนี้เนาะผักบุ้งเนาะ อืมไปเรื่อยๆเอามาผมจะถือไว้ให้ เอามาลูกผักบุ้งลูกผักบุ้งมาลูก บ่บอกเนาะเอาโจมาเก็บให้แม่เนี่ย เอาอีกซ้ำกัน พอเลยโอ้ยเยอะเด้ออึ๊บเออ นี่ครับพี่น้องผักบุ้งครับ อุ้ยพี่น้องครับงามหลาย อืม
เอาที่ตัดหมากอันนี้ให้เนาะ
อืม นี่อัน มาแฟง
ถือได้บ่มีมือบ่ แบบนี้นะ
ถือเอาเจ้า
เอาซ้ำนี่เนาะ
เอาซ้ำนี่ละน้อยเดียว มาแฟงเข้าไปยังกินเอาไปแกงใส่ไก่บ่
แกงข้าวไก่ใส่หนึ่งลวกหนึ่งกินกับปลาเจียวปลาก็ได้
ลวกหนึ่งกินกับปลาอ๋อฟานเปียกเราลวกลวกหนึ่งกับปลา
เจียวปลาล่าก็ได้
แล้วก็เอาไปลวกเอาไป
เจียวบอง
ลวกกินกับเจ้า ก็ได้มันเถอะ
แม่น
อืมต้มดอกมันลวกดอกเกินต้ม
ต้มก็ได้ต้มเอาเกี๊ยวใส่จักหน่อย
อืม ต้ม อ่อนๆหรือวันหนึ่งอ่อนๆกินกับเจ้า
ต้มไม่ไหมเสียมันแซ่บแบบจู
อืม ครับ ถือมานำ
น้ำพริก
ผมมือผมติดโทรศัพท์อยู่
จ้ะ
อืมเอากำเดียวของแม่กับพ่อแล้ว อืม โอ้พี่น้องครับนี่ครับ แม่เพ่งล่าปลูกข้าวโพดพี่น้องงามหลายพี่น้อง ข้าวโพดครับ งามงามครับแล้วก็มันก็จะมีผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งเกิดแซมน้ำข้าวโพดครับผักบุ้งนั่นสิอะไรพี่น้อง นี่ว่าพี่น้องงามงามครับเก็บ กินเก็บไปผัดพี่น้องเอ้ยเก็บไปกินกับตำบักหุ่งย่ำฮอนๆแซ่บๆพี่น้องน้ำกันครับ พุ่นนะครับบรรยากาศครับ คลิปนี้บ่าวกำธรก็ขอฝากให้เป็นทุกคนนะครับเด้อกดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้บ่าวกำธรนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพ่งครับ ให้เล่า ได้เฮ็ดการเกษตรให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศดีๆครับเบื้องใต้เว้นกลางขึ้นทั้งฟ้าครับพี่น้องครับ
ฝากหลายละไม่รู้ไม่หลาย
ขึ้นทั้งฟ้างามๆบรรยากาศสวยๆครับ ไถหุดไถหน้างามๆพี่น้องอีสานบ้านเฮา จะไม่ดีหลายครับเฮ็ดอยู่ให้กินเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอยู่ให้กินน้ำกันครับไม่อยู่ไม่กินน้ำกันครับเฮาจังสิบ่อึดอยู่อึดกินเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวกำธรขอสวัสดีครับ